เสร็จแล้วหนึ่งตึกจ้ะ ให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะ เนี่ย สุดแล้ว เพื่อนๆ ที่ทำงานมาดาม อากาศดีดี แต่ไม่เอาอะร้อน หัวแตก เครื่องบินไปแล้วนะ เครื่องบินไปแล้วนะ ควันนะ เครื่องบินไปแล้ว ที่ทำงาน ชั้น 5แล้วจ้ะ ไปตระเวนรอบนอกมาแล้วเหลืออีกตึกเดียวกลับบ้านละ บันไดวันนี้ไม่ต้องถู ปัดฝุ่นอย่างเดียว จบ แช่เหรอ แช่เหรอ I am I am นี่ เห็นไหม จะมาให้เราถามเราว่า อย่างนั้นอย่างนี้จะให้ย้ายไม่ย้ายหรอกค่ะ ไม่ย้าย ประมาณว่าถามความเห็นว่าเป็นยังไง ก็ทำเรื่องส่งไปแล้ว ย้ายได้ไงจ๊ะ ไม่ย้ายจ้ะ เดี๋ยวให้ดูที่ทำไว้อาทิตย์ที่แล้ว เนี่ย ปกติมันเดินไม่ได้เลยนะเนี่ย เราทำฟื้นฟูแล้วเราไม่ย้ายจ้ะ นี่ อาทิตย์หนึ่งแล้ว อาทิตย์หนึ่งแล้ว อันนี้เราก็เปลี่ยนทุกอาทิตย์ เราไม่สะสมไง มันก็เลยดูไม่เยอะ อาทิตย์หนึ่งแล้วผ่านไปแล้วเนี่ย อาทิตย์หนึ่งผ่านไปแล้วก็มีแค่เนี้ยที่จะต้องหนักหน่อย ควัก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  มาถามนั่นถามนี่ทำให้ เรื่องให้นี่ เหมือนกับว่า ถ้าไม่ถูกใจให้ย้ายอย่างเงี้ย ไม่ย้ายจ้ะ หัวหน้าเขาชอบเป็นอย่างนั้น ไปอยู่คูเวต โอ๊ย น่ะ ไม่ย้ายจ้ะ เขาชอบแบบย้ายไปย้ายมาอย่างเงี้ย ไม่ย้ายหรอก ส่งให้พี่ยามดูแล้วว่าเขาเขียนมายังไง ถามความสมัครใจ บอกไม่ได้ฉันถูกใจกับลูกค้าฉัน ฉันเหนื่อยกับลูกค้าฉันแล้วเธอจะมายุ่ง อะไรพี่เอ๋ย ไม่กลับมาเลย มาจ้ะ เอา ตั้งกล้องไม่ได้นะ ทำคนเดียวก็เป็นไปไม่ได้นะเพื่อน วันนี้จะใส่ถุงข้างหลังไง พี่ยามเทิมมาให้ พี่ยามถ่ายไว้ให้ไง พี่ยามถ่ายไว้ให้แล้วเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะใส่ถุง พี่ยามทำความสะอาดไว้ให้แล้วเนี่ย เห็นไหม วันนี้จะใส่ถุงจ้ะ ทำไปอาทิตย์ที่แล้วเป็นอย่างเงี้ย อาทิตย์หนึ่งแล้วผ่านไปเป็นอย่างเงี้ย โอเค บายบาย เนี่ยข้างนอกเป็นอย่างเงี้ย ปกติก็ทำเดือนละครั้ง แต่เราทำของเราอยู่เรื่อยไง มันเลยเป็นอย่างนี้ จะมาถามความเห็นว่าโอเคไหม ย้ายไหม ประมาณนี้ไม่ย้ายแล้วจ้ะ บ๊ายบาย